ไอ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 ปุ่มนวดนวดของมันเนี่ย มันจะไม่พอดี
ค่ะ ค่ะ
สูงก็ไม่สูงต่ำก็ไม่ต่ำ
ต่ำก็ไม่ต่ำอ่า
มันต้องถ้าไม่ก็ต่ำไปอีกฝ่ามือ
<chuckles>
ค่ะมันจะได้ลงตรงเอว
ตรงเอว
ค่ะนี่เราต้องมุดนี่นี่ต้องยกเอวขึ้นมา
อืม
ใช่ต้องยกเอวขึ้นมา
นั่งยองๆถ้านั่งยองๆก็จะได้
นั่งยองๆน้ำมันก็พัดเราลอยไปก็ลอย
อ่า
<chuckles>
ลอยไปก็ลอยมา
คุณแม่ก็จะต้านไม่ไหวนะ <chuckles>
กับอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะ
นะ สามสาวของเรานะคะ
ว่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่งั้นเราก็ไหลตัวลงไปหน่อยนึงให้มันอยู่ตรงอยู่ตรงนี้
ไม่เราก็ต้องทำท่าสมาธิ มันจะอยู่
สบายไหมคะพี่เอ <chuckles>
สบายค่ะ
สบายมาก หนูจะลงมาไหม แล้วแม่ถ่ายให้
พี่จอยน่าจะลงมาด้วย
หนูหนูหนูถ่ายทำวิดีโอก่อนค่ะ <laughs>
น่าน่าจะลงมาค่ะ เย้
<chuckles>
ดีๆน้ำไม่เค็ม